กลับเข้าสู่ไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค แล้ววันนี้โชคก็เข้าข้างผู้ท้าฝันคนใหม่อย่างดรีมให้ได้รับโอกาสชิงบัลลังก์แชมป์แต่เด็กสาวคนนี้จะพกความฝันอะไรมาบนเวทีแห่งนี้เราไปพบกับเธอกันเลยครับ
สวัสดีลูก
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับดีมตอนนี้อายุเท่าไหร่ลูก
ะ
สิบสองค่ะ
สิบสองนะเท่ากับลูกสาวเลย
อืม
นะหนูหนูมาจากจังหวัดสมุทรปราการใช่ไหมลูกอยู่ในอำเภอเมืองไหม
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะ อำเภอบางบ่อค่ะ
อยู่ในอำเภอบางบ่อ บางบ่ออยู่บางบ่อก็ไม่อยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เหมือนแบบแล้วแต่เหอะอยากได้อะไรก็ได้แต่ถ้าตอบใช่ๆไปมันจะได้จบเอออ่ะฝันของดรีมในรายการคือ
อยากได้เงินใช้หนี้นอกระบบให้ครอบครัวค่ะ
อ๋อแล้วเป็นหนี้เยอะไหมลูก
หนึ่งแสนบาทค่ะ
หนึ่งแสนบาทสำหรับหนี้นอกระบบ
อื้อฮือ
สวัสดีค่ะ ชื่อดีมค่ะ อายุ สิบสอง ปี อยู่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ครอบครัวดีมมีคุณยาย คุณพ่อ คุณแม่ พี่ชาย ตัวดีมด้วยค่ะ คุณพ่อของดีมนะคะ ก็ขับรถแท็กซี่ค่ะ คุณแม่ของดีมก็ค้าขายเสื้อผ้าเด็กค่ะ พี่ชายเรียนอยู่มหาลัยม.บูรพาค่ะ ตัวดีมนะคะก็กำลังจะขึ้นม หนึ่งค่ะ ถ้ามีเวลาว่างก็จะไปร้องเพลงเปิดหมวกค่ะ พอมีโควิดนะคะ รายได้ของครอบครัวดีมก็จะน้อยลงค่ะ คุณพ่อของหนูก็ขับรถแท็กซี่ก็จะมีคนขึ้นน้อยค่ะ แล้วก็คุณแม่ของหนูนะคะ ค้าขายเสื้อผ้าเด็กก็จะเงียบค่ะ ไม่มีคนซื้อเลยค่ะ ตัวหนูนะคะที่พอเวลาไปร้องเพลงเปิดหมวกค่ะ ก็จะรายได้น้อยลงค่ะ คนเดินน้อยลงค่ะ สั่งปิดตลาดบ้างค่ะ บางเดือนก็แทบไม่พอเลยค่ะ เพราะว่าที่บ้านนะคะมีหนี้นอกระบบเยอะเลยค่ะ ครอบครัวดีมนะคะ เป็นหนี้กู้มา สามแสน บาทค่ะ ตอนนี้พ่อแม่ก็ทยอยใช้ค่ะ จนเหลือ หนึ่งแสน บาทค่ะ คุณพ่อคุณแม่ดีมนะคะ กู้เงินหนี้นอกระบบมาเพื่อมาต่อเติมบ้านค่ะ เพื่อให้ฐานของบ้านสูงค่ะ แล้วก็หนีน้ำทุกปีทุกปีด้วยค่ะ พอเวลาบ้านน้ำท่วมนะคะ ก็จะข้างล่างนะคะ ก็จะอยู่ไม่ได้เลยค่ะ ต้องย้ายของไปอยู่ข้างบนค่ะ มันก็จะท่วมอยู่ทุกปีทุกปีเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็เลยจำเป็นต้องกู้หนี้นอกระบบมาค่ะ เพื่อมาต่อเติมบ้านค่ะ เวลาน้ำท่วมครอบครัวจะได้ไม่ลำบากค่ะ ที่มาสมัครรายการไมค์หมดหนี้นะคะ เพราะว่าดีมนะคะก็อยากช่วยพ่อกับแม่นะคะ แบ่งเบาภาระค่ะ แล้วก็ใช้หนี้นอกระบบด้วยค่ะ แล้วก็การมารายการนี้มันทำให้ดีมได้มาทำในสิ่งที่ตัวเองชอบค่ะ ดีมก็จะได้ร้องเพลงค่ะ แล้วก็ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะ
เห็นบ้านแล้วก็เออเอ็นดูนะเพราะว่าบ้านน้ำท่วมทุกปีเลยเหรอลูก
ใช่ค่ะ
อยู่มากี่ปีแล้วบ้านนี้
สี่สิบ ปีค่ะ
สี่สิบปีแต่บ้านเห็นไหมยกสูงคือสูงสูงเลยอะ
อืม
แล้วเห็นน้ำเห็นน้ำอยู่นะได้สังเกตกันเปล่าน้ำยังอยู่ใต้ถุนอยู่เลยก็คือต้องเอาไม้พาเลทไม้ลังอะไรไปวางเดินกันถ้าอยากเดินข้างล่าง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมมีแค่ตรงที่จอดรถเท่านั้นที่ถ้าน้ำท่วมก็จอดไม่ได้เหมือนกันตรงนั้น
ใช่ค่ะ
ทุกปีน้ำท่วมมาตลอดเพิ่งมายกสูงตอนกี่ปีที่แล้ว
อืม ปี หกสอง ค่ะ
ปีหกสอง
ค่ะ
หกสองถึงถึงหนีน้ำท่วม
อืม
ทีนี้หกสองพอหกสามก็โควิด
อืม
พอหกสองเนี่ยก็คือทำได้กู้เงินมาผ่อนกันได้
อืม
แต่พอโควิดจุกเลยปัญหาเกิดแต่เขาก็ยังผ่อนผันกันอยู่นะเขาก็ยังแทนที่จะใช้ต้นด้วยก็ขอแต่ใช้ดอก
อืม
กู้มาทั้งหมดเท่าไหร่ลูก
สามแสนค่ะ
สามแสนนะกู้มาสามแสนทีนี้ก็ผ่อนไปเรื่อยๆใช่ไหมเหลืออยู่แสน
แสนหนึ่งค่ะ
หนึ่งแสนบาทถ้วนเหรอถือว่าบ้านนี้เก่งมากนะทุกวันนี้พ่อก็เริ่มขับแท็กซี่ได้ยังลูก
ก็เริ่มขับได้แล้วค่ะ
เริ่มขับได้แล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วคุณแม่ที่ขายของตลาดนัดตลาดนัดก็เริ่มเปิดแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อตอนนี้มันเริ่มโล่งขึ้นหน่อย
อืม
แต่ก่อนหน้านี้นี่คือเหนื่อยเลยไอ้ตอนที่ไม่ได้ไปทำงานตอนนั้นทำไงเอาเงินที่ไหนกัน
คือ มันแย่มากๆเลยค่ะ ต้องกู้เขามาค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ทยอยใช้ใช้ใช้
กู้ก็กู้นอกระบบอีก
ใช่ค่ะ
จ่ายรายวันอีก
ใช่ค่ะ
แม่ต้องจ่ายวันเท่าไหร่
วันละร้อยค่ะ
วันละร้อย
ค่ะ ถ้ามีมากกว่านั้นก็จะผ่อนไปค่ะ
แล้วหนูก็ไปร้องเพลงหาเงินเอามาใช้ของตัวเองตอนเรียนใช่ไหมลูก
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าแล้วได้วันเท่าไหร่ตอนที่มันแบบไม่โควิดอ่ะหนูได้วันเท่าไหร่
ประมาณห้าร้อยกว่าบาทค่ะ
ห้าร้อยกว่าบาทเออดีแล้วมันหนูได้ร้องทุกวันไหม
ร้องพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
เออก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะใช้ความสามารถแลกนะอันนี้ไม่ได้ขอเงินฟรีนะอ่าโอเคเอาละเนี่ยแหละชีวิตนะวันนี้อยากจะบอกอะไรกับพ่อกับแม่กับยายหรือพี่หรือคนในครอบครัวอยากจะพูดอะไรกับพวกท่านเชิญครับ
ก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ จะไม่ให้ครอบครัวต้องลำบากค่ะ
อืม
หัวใจของเด็กน้อยที่เต็มเปี่ยมด้วยความกตัญญูต้องการช่วยเหลือครอบครัว แต่เธอจะทำได้สำเร็จหรือไม่ นอกจากความสามารถแล้ว วันนี้เธอต้องพึ่งโชคชะตาในการโค่นบัลลังก์แชมป์ช่วงหน้าเรามาเสี่ยงโชคไปพร้อมกับดีมครับ